ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ กับการบรรยายในหัวข้อต่อไปจะเป็นการบรรยายในหัวข้อ DustBoy and SuperMap โดยดรสรศักดิ์ คุ้มบุญ Technical Support บริษัท SuperMap ค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมก็เป็นตัวแทนของบริษัท SuperMap นะครับในไทยนะครับ มาโอเคครับ ก็ผมเป็นตัวแทนบริษัท SuperMap นะครับจีนนะครับ มานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเอ่อเทคโนโลยีของเรานะครับ แล้วก็รวมถึงว่าเอ่อ use case ต่างๆ ในการ integrate นะครับ ในเรื่องของข้อมูลทางด้าน ไอ โอ ที ต่างๆ จี ไอ เอส ต่างๆ นะครับ เพื่อใช้ในการมอนิเตอร์หรือว่าการวิเคราะห์นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือ ก็อาจจะเล่าคร่าวๆครับว่าตัวบริษัทของ SuperMap เนี่ยเอ่อมีความเป็นมายังไงนะครับ รวมถึง key เทคโนโลยีนะครับ ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราโฟกัสที่อะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงเอ่อการ integrate ข้อมูลนะครับว่า ไอ โอ ที กับ จี ไอ เอส เนี่ยเรา support ในส่วนไหนบ้างนะครับ รวมถึง use case บาง use case นะครับ ที่หยิบยกมาว่ามันน่าจะสอดคล้องกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภัยพิบัตินะครับ โอเค ก็บริษัท SuperMap นะครับ ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพันเอ่อเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ ปีพันหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็มีวิวัฒนาการนะครับ พัฒนาเรื่อยมานะครับ จนบริษัทเติบโตเป็นอันดับหนึ่งนะครับของเอเชียนะครับ แล้วก็เป็นอันดับสามของโลกนะครับ ในด้านแพลตฟอร์มและซอฟต์แวร์ทางด้าน จี ไอ เอส นะครับ รวมถึงการขยายทั้งทางด้าน partner นะครับ แล้วก็ทางด้านพนักงานนะครับ มีอยู่ทั่วโลกนะครับผมครอบคลุมทั่วทุกโลกนะครับ โดยหลักๆนะครับ ตัว SuperMap เรานะครับ ก็จะมี key เทคโนโลยีนะครับ อยู่ด้วยกันสาม สามตัวหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือตัวเอ่อ Big Data จี ไอ เอส นะครับ แล้วก็ เอ ไอ จี ไอ เอส นะครับ แล้วก็ ทรี ดี จี ไอ เอส นะครับ โดยทั้ง สาม ตัวหลักเนี่ยจะถูก integrate ร่วมกันหรือว่าบริหารจัดการโดยใช้เทคโนโลยีที่เป็น Distributed จี ไอ เอส นะครับ ในกรณีที่ข้อมูลต่างๆ หรือโปรเจกต์ต่างๆ เป็นลักษณะแบบ Big Data มากๆ นะครับ รวมถึงการ support ในเรื่องของการ Streaming ข้อมูลนะครับ การ Visualize ข้อมูลต่างๆ นะครับ ออกไปทางหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันหรือว่า mobile application ทางบริษัทเราก็มี tool ในการ support นะครับ โอเค อย่างเหมือนไอเดียทางด้าน Big Data นะครับ ก็เป็นลักษณะที่ว่าเราจะคอย support ในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลนะครับ แล้วก็เอ่อการ streaming นะครับ ก็จะมี tool มีซอฟต์แวร์มา support ให้คอมพิวเตอร์ของท่าน เปรียบเสมือนเป็น cloud server ได้นะครับ คอยบริหารจัดการ integrate ข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นตัวอย่างครับว่าเอ่อตัว Big Data หน้าตาน่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลักๆก็เช่นไอเดียการเอ่อวิเคราะห์ทางด้านการจราจรต่างๆนะครับ เราก็ต้อง integrate ข้อมูลหลากหลายข้อมูลทางด้าน จี ไอ เอส เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการเดินรถนะครับจำนวนประชากรนะครับต่างๆ แล้วเราก็นำ โอเคนำผลที่ได้ โอเคนำผลที่ได้นะครับ อาจจะมา visualize ออกมาให้เห็นนะครับ เป็นรูปธรรมเป็น dashboard หรือเป็นเว็บนะครับ ออกมาว่าบริเวณเอ่อ เครือข่ายใดเส้นทางใดนะครับ มี ความหนาแน่นนะครับ ของการจราจรนะครับ เป็นต้นนะครับ ทางด้าน เอ ไอ กับ จี เอส เอ ไอ กับ จี เอส เรา support อะไร เอ ไอ กับ จี เอส เราก็มีเทคโนโลยีในเรื่องของการทำ Machine Learning นะครับ Deep Learning เพื่ออะไรเพื่อทำในเรื่องของ classification หรือว่า object detection นะครับ โอเค อย่างนี้ก็เป็นเหมือนว่าถ้าเรามีภาพเอ่อ oblique photo photogrammetry นะครับ เราอยากจะ detect ในเรื่องของ เอ่อตึกนะครับ จากภาพโดรนนะครับ เราก็สามารถที่ จะทำได้ครับ เพราะเรามี tool มีฟังก์ชันในการรองรับตั้งแต่การ training ข้อมูลจนถึงการเขียนโมเดลออกมา แล้วโมเดลนี้เมื่อมันทำ สำเร็จออกมาเป็นที่เอ่อยอมรับในเรื่องความถูกต้องแล้วผ่านซอฟต์แวร์ของเรา เราสามารถจะไฟล์โมเดลเนี้ย ขึ้นไปผ่านแพลตฟอร์ม แล้วท่านสามารถที่จะป้อนข้อมูลมาแล้ว ให้ตัวแพลตฟอร์มเราเนี่ยวิเคราะห์ให้โดยอัตโนมัติได้นะครับ โอเค อย่างนี้ก็เป็นเรื่องของ detection นะครับ โอเค หลักๆก็คือเราสามารถที่จะ train ได้ว่าเราจะ detect ต้นปาล์มนะครับ แล้วก็ทำโมเดลมาแล้ว อนาคตข้างหน้าพอใส่ภาพต้นปาล์มเข้ามา เราก็สามารถ detect เพื่อนับต้นหรือว่า รวมไปถึงการดูข้อมูล อันนี้กด play ได้ครับ โอเค จำนวนนับต้นข้อมูลหรือบางอัลกอริทึมต้องการขนาดว่าดูในเรื่องของ กด กด play ได้ไหม เอาเหรอครับ โอเค ไม่ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ก็อย่างสไลด์ที่ผ่านมา ก็เป็นเรื่องของการนับต้นปาล์มแล้วก็รวมถึงว่า detect เรื่องด้วยว่าต้นปาล์มต้นไหนนะครับ ว่ามีสุขภาพแข็งแรงไม่แข็งแรงไงเพื่อที่จะลงไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็สามารถเอ่อ import ตัว ทรี ดี model นะครับ เข้าไปด้วยนะครับ โอเค หรือว่าในเรื่องของ detection ในเรื่องของใช้ ซี ซี ที วี นะครับ ถ้าท่านมีตัว Data นะครับ แล้วท่านสามารถใช้เอ่อเทคโนโลยีของเราในการช่วยท่านในการสร้าง เอ ไอ สำหรับ detect นะครับ อย่างตัวอย่างนี้ถ้าเล่นได้มันจะเป็นการ detect นะครับ ว่ารถเนี่ยเข้าเข้าลายถูกต้องหรือผิดกฎหมายการจราจรการจราจรอย่างไรนะครับ รวมถึงเอ่อ report เป็นข้อมูลต่างๆใน dashboard ได้นะครับ ทางด้านเทคโนโลยีเอ่อ ทรี ดี จี เอส นะครับ ก็เราก็จะรองรับในหลาย ๆ format ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเป็น ทรี ดี Field หรือว่า Point Cloud นะครับ หรือว่า BIM นะครับ หรือ Building Information Model นะครับนะครับ แล้วก็เราจะมีแพลตฟอร์มในการ support ทางด้าน ทรี ดี ไม่ว่าจะเป็น WebGL วี อาร์ นะครับ หรือว่าระบบ ทรี ดี Printing นะครับ หลัก ๆ เราพยายามจะ integrate ทั้งข้อมูลที่เป็น ทรี ดี เหล่านี้ร่วมกับข้อมูลที่เป็น ทู ดี ข้อมูลที่เป็น Vector File ต่าง ๆ ข้อมูลที่เป็นพิกัดนะครับ ส่วนในด้านประโยชน์การใช้งานนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของอาการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะทำอัปโหลด แล้วก็แสดงผ่านทางด้านเว็บแอปพลิเคชันได้นะครับ หรือในเรื่องของเทคโนโลยี เอ อาร์ นะครับ ก็จะสามารถช่วยให้เราสามารถไปบริเวณพื้นที่ที่เราสนใจนะครับ เช่น อยากจะรู้ว่าบนภายใต้เพดานหรือว่าภายใต้พื้นดิน ตรงนี้มีการวางระบบข้อมูลอะไรไว้บ้างนะครับ เพื่อใช้ในการติดตามวิเคราะห์นะครับ โอเค ต่อมาก็ทางด้าน ไอ โอ ที นะครับ หลักๆเรา SuperMap เราเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเราจะเป็น tool แล้วกัน เพื่อช่วยทุกท่านนะครับในทุกหน่วยงานทุกๆเอ่อนักวิจัยนะครับ ให้สามารถทำงานในการวิเคราะห์การแสดงผลได้ราบรื่นขึ้นครับ ในร่วมถึงในด้านของการอ่ารวมข้อมูล การช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ทางด้าน distributed analysis นะครับ แล้วก็รวมถึงเอ่อ tool ต่างๆ ที่เรามี support นะครับ ไม่ว่าท่านอยากจะ dev web application ขึ้นเอง เราก็มี library ให้นะครับ ไม่ว่าท่านอยากจะทำ mobile เอ่อแอปพลิเคชันขึ้นเอง เราก็มีเอ่อตัว library support ให้นะครับ รวมถึงมี iPortal ในการจัดการสร้างเอ่อเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาเบื้องต้นทำ dashboard เบื้องต้นได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นไอเดียคร่าวๆครับว่าหลักๆแล้ว SuperMap จัดการยังไงนะครับ ก็จะดูในเรื่องของ Input ที่เข้ามาก็จะเช็คในเรื่องของพวกข้อมูลที่เป็น attribute นะครับ แล้วก็ spatial data นะครับ แล้วก็บริหารจัดการเพื่อจะทำการ stream ข้อมูลออกไปนะครับ อ่าอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างเช่นเอ่อกังหันลมนะครับ ถ้าเกิดเรามีข้อมูล BIM นะครับ ข้อมูลเซ็นเซอร์ที่วัดจำนวนรอบของใบพัดนะครับว่าครั้งเราก็จะสามารถเห็นได้ว่าตัวไหนเนี่ยหมุนเร็วหมุนช้านะครับ มีความแตกต่างกัน ครับ
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
ครับ ก็โอเค โอเคครับ งั้นเดี๋ยว เวลาก็จะหมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวผมไป ส่วน อะอันนี้นึงแล้วกันครับ ก็คือ ในเรื่องของ detection นะครับ นะครับ โอเค สามารถเอาโมเดลมาได้นะครับ detect ได้นะครับ ในเรื่องของอ่าการจราจรนะครับ ในเรื่องของ smart city นะครับนะครับ สามารถ สร้าง เอ ไอ ได้นะครับ ด้วย tool ของเราด้วยซอฟต์แวร์ของเรานะครับ แล้วก็สามารถนำโมเดลไปประยุกต์ไปใช้งานได้นะครับ ในแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ ทางเราก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ เอ่อ นะครับ ในจอ โอเค อันนี้ เอ อาร์ โอเค อ่าเดี๋ยวไปส่วนตรง use case เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมผมจะเล่าให้ฟัง นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ เรื่องของการใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ นะครับ ร่วมกับข้อมูล จี เอส แล้วก็ข้อมูล บิม นะครับ ระบบท่อนะครับ
อันนี้เดี๋ยว ไปต่อที่สไลด์ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ไปตรง use case เลยนะครับ ไปตรงที่เป็นของประเทศเกาหลีใต้
ค่ะ
ครับผม น่าจะเป็นสไลด์รองสุดท้ายครับ อ่ายี่สิบเจ็ดอะครับ สไลด์ที่ยี่สิบเจ็ดครับผม อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น use case นะครับ ที่ทาง SuperMap เราไป support ในระดับนานาชาตินะครับผม ก็อย่างอันนี้เป็นการเอ่อ มอนิเตอร์นะครับ ในเรื่องของป่าไม้ครับ ของทางเกาหลีใต้นะครับ เขาไม่ได้เพียง detect แค่ว่า เอ้ย ป่าเกิดไฟไหม้ไหมอะไรไหม เขาดูรวมถึงในเรื่องของการเอ่อมอนิเตอร์ข้อมูลในเรื่องของภัยของต้นไม้ในป่า เช่นโรคภัยไข้เจ็บของเขาด้วยนะครับ รวมถึงการวางแผนการจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ต้องไปบันทึกจากภาคพื้นดินนะครับ ผ่าน mobile application นะครับ integrate กับข้อมูลที่เป็นเอ่อ vector file ใน layer ต่างๆ เข้ามาด้วยกันนะครับ จากหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ มาช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็เพื่อที่จะใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็ให้เอ่อการป้องกันนะครับ ตัวป่าไม้ของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ ถัดมาได้เลยครับอ่าสไลด์ที่ยี่สิบแปดได้เลยครับ ครับโอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นทางด้านญี่ปุ่นครับผม ทางบริษัทเราก็เลยไป support นะครับ ในเรื่องของแพลตฟอร์ม ในเรื่องของ solution ในเรื่องของการมอนิเตอร์แล้วก็การคาดการณ์นะครับ ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยอาจจะอาศัยในเรื่องของข้อมูลเซ็นเซอร์ที่มีติดในจุดต่างๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้นๆนะครับ มาช่วยวิเคราะห์หรือว่ามากำหนดอัลกอริทึมต่างๆนะครับ ส่วนทางเราเนี่ยก็จะคอย support ทาง format นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็น format ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cloud Server นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการ generate เอ พี ไอ นะครับ ในเรื่องของการเชื่อมโยงการ integrate ข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้เอ่อมีส่วนเกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น รวมถึงการนำเสนอข้อมูลนะครับที่เอ่อสามารถทำให้ผู้เอ่อผู้ใช้นะครับ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายนะครับผม ก็ของของสำหรับวันนี้ของผมทาง SuperMap ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านดรสรศักดิ์คุ้มบุญนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยที่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวคุยกันรอบๆได้ครับเพราะมีหลายเทคโนโลยี
ได้ ค่ะ